สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะมาแกงป่าปลาดุกนะคะ เรามาดูส่วนผสมกันเลยนะ นี่จะเป็นน้ำมันพืชนะคะ เอาไว้สำหรับผัด แล้วก็จะมีน้ำพริกแกงแดง มีปลาดุกนะ วันนี้แกงไม่เยอะ พี่หอมกินคนเดียวนะคะ เพราะที่บ้านไม่มีใครกินปลาดุกนะ เขาปล่อยปลาดุกเขาก็ไม่กินปลาดุกกัน จะมีกะปินิดนึง ผงปรุงรสนะคะ แล้วก็พริก ชี้ฟ้านิดนึง ใบมะกรูด กระชาย ใบกะเพรานะคะ แล้วก็มะเขือ ก็จะมีน้ำปลา ผงปรุงรสนะคะ จะเป็นผงชูรสนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ เติมน้ำมันลงไปนิดนึงนะคะ เราจะผัดน้ำพริกแกงให้หอม ใส่น้ำพริกแกงแดงนะคะ จะผัดน้ำพริกแกงให้หอม น้ำพริกแกงหอมแล้วนะคะ เราก็จะใส่กะปิลงไปผัดในกะปิก็ใส่นิดเดียว จะเติมน้ำเปล่าลงไปนิดนึงนะคะ ช่วงไหนน้ำพริกแกงแห้งเราก็เติมน้ำลงไปได้แล้วนะคะ ลงไปผัดให้น้ำพริกแกงหอม จากนั้นเราก็จะเติมน้ำปริมาณที่เราต้องการนะคะ จะให้เขาเดือดจัดๆนะคะ จากนั้นมาปรุงรสกันเลยค่ะ ผงชูรสนะคะ ผงปรุงรส ซีอิ๊วขาวนะคะ น้ำปลาค่ะ ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าน้ำพริกแกงพี่หอมตำเองนะ ไม่ต้องกลัวเค็ม พอเขาเดือดจัดๆเราก็จะใส่ปลาดุกเลยนะคะ ใส่ปลาดุกลงไปแล้วเราไม่คนนะคะ ปิดฝาเลย เรามาเปิดเลยนะคะ เพราะว่าเนี่ยเขาสุกแล้ว สุกด้านหนึ่งนะคะ มากลับกัน อันนี้เป็นปลาดุกไข่ด้วยนะ อืม ไข่ล้นท้องเลย ขอตัดไข่ออก เดี๋ยวปิดฝาอีกรอบนะคะ ใส่ใบกะเพราลงไปแล้วนะคะ ใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว ไม่แน่ใจว่า ได้เปิดคลิปหรือเปล่านะ โอเคนะคะ มาดูอีกทีเอา คลิปปิดนะคะ โอเคนะคะ เรียบร้อยนะ ของพี่หอมจะเป็นน้ำคลุกคลิกนะคะ ปิดไฟได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาตักพร้อมเสิร์ฟกันนะคะ จากนั้นเรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ แกงป่าปลาดุกนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ ช่วยกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครั้งต่อๆไป ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ